สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เด็กๆลองทายดูซิว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรกัน โดยที่ครูมีคำใบ้ก็คือเด็กๆมองไปรอบๆดู เด็กๆมองไปรอบๆโรงเรียนเราเลยมี ไงใบไม้เป็นยังไงบ้าง ดูสิลมแรงหรือเปล่ามันเป็นยังไงเอ่ยเด็กๆลองทายสิ มองไปรอบๆโอ้ลมแรงมากเลยและเด็กๆดูคุณครู คุณครูแต่งตัวแบบไหน คุณครูแต่งตัวแบบไหนนะเด็กๆลองทายดู วันนี้สัปดาห์นี้เนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรเด็กๆคิดได้ยัง คิดได้ยังเดี๋ยวครูจะพาไปเฉลย มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะมีใบไม้ที่พัดแรงมากเลยต้นไม้พัดแรงมากเลยแล้วก็อะไรคุณครูแต่งชุดแบบไหนเอ่ย คุณครูใส่เสื้ออะไร เก่งมากเดี๋ยวเราลองไปดูคุณครูจะเฉลยให้ตอนที่เราไปอยู่ในห้องเรียนนะคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรและวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราไปข้างนอกมาเด็กๆรู้ยังเอ่ยว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไร วันนี้คุณครูจะมาเฉลยสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องฤดูกาล สัปดาห์นี้เรียนเรื่องฤดูกาลนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องฤดูหนาวนั่นเองฤดูหนาวก็คือการที่มีอากาศที่หนาวเย็นนั่นเองวันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆมาแนะนำกันเรื่องการแต่งกายโทษของอากาศหนาวนะการแต่งกายของอากาศหนาวฤดูหนาวต้องเป็นยังไงคะเราต้องใส่เสื้อกันหนาวนั่นเองแล้วก็มีอะไรผ้าพันคอถ้าเราหนาวมากเลยเราจะมีผ้าพันคอแล้วตอนเด็กๆนอน เด็กๆนอนเด็กๆต้องมีอะไรนะ มีอะไรนะ เราก็ต้องห่มผ้าห่มด้วยดูผ้าห่มใช่ไหมคะนี่ผ้าห่มของเด็กๆเวลานอนเราก็ต้องห่มผ้าให้มิดชิดเลยให้ถึงคอเลยเราจะได้บรรเทาอากาศหนาวได้นะคะเรามีอะไรอีกนะมีเสื้อแขนยาวมีผ้าห่มมีผ้าพันคอมีอะไรอีกนะที่เด็กรู้ไหม มี ไหม พรม หมวกไหมพรมนั่นเองนะเด็กๆเคยใส่ไหมคะตอนอยู่บ้าน ฮะ แล้วก็อะไรถ้าเราหนาวเท้าเราหนาวใช่ไหม ฮะเท้าเราหนาวเราต้องใส่อะไรคะ เราต้องใส่ถุงเท้า เพราะว่าเท้าเรานี่เราจะเย็นมากเท้าเย็นมือเราจะเย็นและหูเราจะเย็นไวมากเราต้องปกป้องร่างกายตนเองถ้าเท้าหนาวเราก็ใส่ถุงเท้าถ้ามือหนาวเราก็ต้องใส่ถุงมือแล้วถ้าหูหนาวล่ะ หูหนาวใส่อะไรมันจะมีเขาเรียกอะไรอะหู เป็นหูมีที่ครอบหูไว้ไม่ให้หูหนาวนะคะ ให้อบอุ่นให้แก่หูของเรา แล้วก็อะไรร่างกายหนาวเราก็มีเสื้อแขนยาวแล้วก็ผ้าห่มแล้วทำอะไรอีก ทำอะไรอีกนอกจากเครื่องแต่งกายแล้วอะไรอีกนะ อะไรอีกนะเราออกไปข้างนอกจะผิงอะไรผิงไฟ เด็กๆอยากผิงไฟไหมแบบรูปเลย แบบรูปเลยการผิงไฟดูสิเขาหนาวมากเขาหนาวดูเครื่องแต่งกายเขานี่ที่ครูว่านี่ที่ครอบหู ผ้าพันคอถุง มือถุงเท้ารองเท้าเห็นไหมเขาใส่ชุดที่มิดชิดมากเพื่อให้ร่างกาย ของเรามีความอบอุ่นพออบอุ่นแล้วเราก็มีการผิงไฟเนี่ยผิงไฟไฟมีความร้อนทำให้เรา อบอุ่นได้ต่อไปแล้วเด็กๆรู้ไหม แล้วมีอะไรอีกนะนอกจากผิงไฟ หามาทางนี้ทางนี้ทางนี้ คือการออกกำลังกาย ออกกำลังกายจะให้ทำร่างกายให้เราอบอุ่นนั่นเองดูสิเขาขยับซ้ายขวาซ้ายขวาจะทำให้เราเหงื่อออก เหงื่อออกแล้วก็เราก็จะอบอุ่นร่างกายได้นั่นเองแล้วต่อมา ประโยชน์ของฤดูหนาวล่ะเด็กๆรู้ประโยชน์ของฤดูหนาวไหม ประโยชน์ของฤดูหนาวก็คือทำให้ อาหารที่เรากินเนี่ย ไม่บูดไม่เน่าเสียก็คือไม่เน่าเสียง่ายเลย ให้เน่าเสียน้อยสิ้นสุดประมาณว่าให้เน่าเสียระยะเวลาในการเน่าเสีย จะน้อยลงจะช้านั่นเองนะคะแล้วโทษของฤดูหนาวล่ะเด็กๆรู้จักโทษฤดูหนาวไหม คืออะไร คือแบบมันหนาวมาก ทำให้เราไม่อะไรเอ่ย ทำให้เราไม่สบายและป่วยเป็นไข้ได้นี่คือโทษของฤดูหนาวนั่นเองแล้วอะไรอีกสภาพภูมิอากาศของฤดูหนาวที่เราออกไปข้างนอกก็คืออะไรมีลมหนาวนั่นเอง มีลมมี มีอะไรนะหิมะใช่ไหมเด็กๆเคยเห็นหิมะไหม ไม่เคยเห็นหิมะเพราะอะไร ประเทศเราไม่มีหิมะแต่ต่างประเทศถ้าฤดูหนาวของเขาเขาจะมีหิมะแบบนี้นี่หิมะสีขาวๆเขาจะมีหิมะด้วยนั่นเองนะคะหิมะนะ แล้วเรามาทบทวนกันดีกว่านะเครื่องแต่งกายเรามีอะไรเสื้อแขนยาวหมวกไหมพรมที่ครอบหู ผ้าพันคอถุงมือถุงเท้าที่ให้บรรยากาศหนาวแล้วก็อะไร มีการผิงไฟมีอะไรออกกำลังกายให้เราร่างกายอบอุ่นประโยชน์ของฤดูหนาวอะไรนะ ประโยชน์ของฤดูหนาวคือการถนอมอาหารไม่ให้บูดเน่าเสียง่ายนั่นเองแล้วโทษล่ะ จำได้ไหมคุณครูพูด ทำให้เราไม่สบายนั่นเองนะคะและคุณครูอยากฝากกับนักเรียนเลยนะการบ้านวันนี้คุณครูอยากให้เด็กๆวาดรูปนะวาดรูปอากาศหนาวเช่นอะไรนะใส่เด็กๆวาดรูปเด็กๆอยู่ในท่วมกลางอากาศหนาวมีหิมะมีต้นไม้มีอะไรมีลมไปพัดปลิวมามีอะไรอีกและเด็กก็ต้องอะไรใส่เสื้อแขนยาวด้วย วาดรูปให้คุณครูดูนะคะเนาะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะ บ๊ายบาย